อร่อยล้ำสมัยมีสไตล์ไปกับโลโบ วันนี้จะมาชวนทำเกี๊ยวซ่าไส้หมูแดง เมนูเอาใจคนชอบทานเกี๊ยวซ่า เมนูนี้ทำได้ง่ายๆ คุณผู้ชมก็สามารถทำเองได้ที่บ้านโดยไม่ต้องเตรียมของให้วุ่นวายค่ะ ถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลย เราเริ่มจากขั้นตอนแรก ใส่ผงทำหมูแดงตราโลโบ ลงในภาชนะตามด้วยน้ำ คนให้ละลายเข้ากัน จากนั้นใส่สันคอหมูเคล้าให้เข้ากัน จากนั้นใส่น้ำผึ้งเคล้าให้เข้ากันอีกครั้ง หมักไว้ 2-3 ชั่วโมง นำสันคอหมูที่หมักไว้ลงย่างในกระทะจนสุก แล้วนำมาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆ จากนั้นใส่หมูแดงที่หั่นไว้ลงผัด ตามด้วยแป้งมันฮ่องกงละลายน้ำ ผัดให้เข้ากัน เติมงาขาวคั่ว ผัดให้เข้ากันอีกครั้ง เตรียมไว้เป็นไส้เกี๊ยวซ่า ขั้นต่อไปมาห่อเกี๊ยวซ่ากันค่ะ วางแป้งเกี๊ยวซ่าสำเร็จรูปลงบนภาชนะ ตามด้วยไส้หมูแดง จากนั้นจับจีบแป้งห่อให้สวยงาม เตรียมไว้ เรามาทำส่วนผสมแป้งน้ำกันค่ะ ใส่แป้งอเนกประสงค์ลงในภาชนะ ตามด้วยน้ำ คนให้เข้ากัน เตรียมไว้ ใส่น้ำมันพืชลงในภาชนะ ตามด้วยแป้งน้ำประมาณก้นของกระทะ วางเกี๊ยวซ่าให้เต็ม แล้วปิดฝา รอจนกระทั่งแป้งน้ำกรอบและเกี๊ยวซ่าสุก จัดเกี๊ยวซ่าใส่ภาชนะ รับประทานคู่กับซีอิ๊วดำอเนกประสงค์ ตราโลโบ พร้อมเสิร์ฟค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เมนูเกี๊ยวซ่าไส้หมูแดง อิ่มอร่อยทำเองง่ายๆได้ที่บ้าน ไม่ต้องเตรียมวัตถุดิบให้ยุ่งยากเลยเลยค่ะ เพียงแค่มีผงทำหมูแดงตราโลโบซองเดียวก็อร่อยล้ำมีสไตล์ได้แล้วล่ะค่ะ